สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆได้ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า ฝนเกิดได้อย่างไร และเราควรทำอย่างไรเมื่อฝนตก อีกเรื่องหนึ่งเลยที่เด็กๆต้องรู้นะคะ ก็คือประโยชน์และอันตรายจากฝน จะเป็นยังไงนะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ฝนเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีความสำคัญมากกับโลกใบนี้ ถ้าฝนไม่ตกลงมาเป็นเวลานาน พื้นที่บริเวณนั้นอาจแห้งแล้ง เพาะปลูกอะไรไม่ได้ ฝนที่ตกลงช่วยให้ป่ามีความชุ่มชื่น และต้นไม้เจริญเติบโต ช่วยให้แหล่งน้ำต่างๆ มีน้ำไม่เหือดแห้ง เกษตรกรจะเก็บสำรองน้ำฝนไว้ใช้สอย และรดน้ำพืชผลต่างๆ คนสมัยก่อนจะรองน้ำฝนไว้ใช้ดื่มด้วย แต่ปัจจุบันอากาศแย่ลง เราจึงไม่ควรที่จะดื่มน้ำฝนโดยตรง ต้องเอามาต้มก่อน อากาศแย่ลง เนื่องจากการปล่อยควันพิษจากโรงงาน การเผาขยะ และยานพาหนะ ทำให้น้ำฝนที่ตกลงมาปนเปื้อนสารเคมี เราเรียกฝนที่ปนเปื้อนสารเคมีว่า ฝนกรด ซึ่งเป็นอันตรายต่อตัวเราอย่างมาก ฝนที่ตกลงมามากๆ จนเกินปริมาณ อาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ ซึ่งน้ำท่วมเป็นผลจากการตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ไม่มีพื้นที่รับน้ำเวลาฝนตก บางทีเราอาจจะเจอกับพายุฝนที่รุนแรง ซึ่งนอกจากจะทำให้เราเปียก และแรงลมอาจพัดสิ่งต่างๆเข้ามาหาตัวเราจนเกิดอุบัติเหตุได้ ฝนที่ตกลงมาทำให้บริเวณนั้นลื่น ชื้นแฉะ อาจทำให้เราประสบอุบัติเหตุได้ ถ้าไม่ระวังให้ดี การดูแลสภาพอากาศให้ดี และการรักษาน้ำในแม่น้ำลำคลองให้สะอาดนั้น จะส่งผลดีต่อการเกิดฝน ซึ่งเด็กๆจะช่วยในเรื่องนี้ได้ ด้วยการดูแลต้นไม้ และไม่ทิ้งขยะในแหล่งน้ำต่างๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง KRU'BAS.UNYAMANEE ด้วยนะคะ